เอาครับ
เอาเยอะหน่อยเว้ย ไอไปไหนมา
หนูไปจับผีเสื้อมาครับ
ได้เปล่า
ได้ครับ
ได้มากี่ตัว
หนึ่งตัวครับ
ตัวเดียว
น้าหัวเราะไหมครับ
กลับบ้านไปเลยเดี๋ยวไอ้น้าเอานี่เดี๋ยวน้าตังไปแบ่งให้ก็แล้วกัน
เฮ้ยน้าหัวเราะไหมครับ
ก็อะไรอ่ะก็น้าดูน้าเลยน้าจับใส่กล่องมาเป็นร้อยเลยอ่ะ
แต่หนูโกงผีเสื้อ
ผีเสื้อหนูมันเป็นผีเสื้อวิเศษนะ
เรื่องยังไง
มันพูดได้
พูดได้
ใช่
โอ้โหนี่มึงไปหลอกคนหูดีเลย
เอ้า
ผีเสื้อที่ไหนพูดได้วะ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวที่ให้ฟัง
ผีเสื้อทองจ๋า ผีเสื้อทอง
จ้า
อยู่ข้างในอะสบายดีหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่สบายหรอกจ้า ปล่อยนะไปเถอะ อย่าทรมานนะเลย ไอ้แก่
เฮ้ยผีเสื้อมันพูดได้จริงด้วย
ว่าใครแก่วะ
ฮะ
ว่าใครแก่วะ
ว่ามึงป่ะ
นี่กูยังดูเด็กเลย
มึงมีหนวดแล้ว
เด็กแก่ป่ะ
ไม่23
จอแก่ป่ะ
ไม่แก่
เฮ้ยนี่ไม่ต้องถามแล้วหน้าชัด
เฮ้ยผีเสื้อมันพูดได้จริงด้วยเป็นอันที่แน่นอน ของเราปลอม
เออ
จริงๆเลยนะจริงๆเลยนะ
เออ เออ
กูอายมัน อย่างงี้ไอเด็กสองคนนี้นะไอเด็กสองคนนี้นะ
กูได้ยินหมด ได้ยินหมดแล้ว
ไอเด็กสองคนนี้นะ ไอเด็กสองคนนี้มันยังไม่รู้ภาษาอะไรเดี๋ยวเราชวนเรียกนู่นเรียกนี่พอมันเผลอปุ๊บเราขโมยน้ำเต้าของเราเนี่ยของมันเนี่ยไปขึ้นเฝ้าแล้วเราก็เอากล่องของเราเนี่ยให้มันไปขึ้นเฝ้าแทนเรา ไอ้นี่เราจะดึงมือดึงเมียบอกแล้วเขาบอกกูไม่มีขาดทุน โอ้
เฮ้ย
เป็นไรอะตกใจเลย
ไอ้หนูไปแล้ว
เป็นไรอ่ะ
ไปไหนไปไหน
หนูจะไปขึ้นเฝ้าเจ้าครับ
จะไปที่เฝ้าทำไม
หนูจะเอาผีเสื้อทองไปถวายครับ
นี่เจ้าจะไม่เสด็จมาหรอก
อันนั้นมาตอนไหน
นี่มาตอนนู่นเลย3 โมงเช้านี่เพิ่ง7 โมงกว่าเองไอ้หนู
ไปรอได้ครับหนูไป
ไม่ต้องไอ้หนูว่างๆเนี่ยอยู่เล่นรำวงจะมีแกะกันน้าดีกว่า
เล่นยังไงอ่ะ
รำวงจะมีแกะกันน้าเนี่ยนะเดี๋ยวไอ้หนูคอยรำตามนะเดี๋ยวไอ้เพื่อนน้าเนี่ยร้องเพลง
เล่นยังไงเล่นรำเหมือนเลย
รำให้เหมือนนะถ้าเกิดไอ้หนูรำผิดท่านะตบหัวทิ่มเลยลูก
โอ้ถ้ารำผิดโดนตบเลย
ได้
แต่ว่าไอ้หนูจะเล่นเนี่ยไอ้หนูต้องเอาน้ำเต้าของหนูเนี่ยมาวางไว้ใกล้ๆกล่องของน้าด้วย
ทำไมต้องวางใกล้ๆอ่ะ
มันจะสะดวกกับการเปลี่ยนของน้า
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนท่ารำไงเอาไปวาง ร้องเพลง
ให้
ลำวงลำวงดาวดาว
ไปตลกโชว์ไทย
ดาวได้ดีดาว
ตลกช่องวันอ่ะ
เอ้ยสาวเอ้ยลำวงกันดาวดาวมาลำวงกันดาวดาวลำวงลำวงดาวดาว ดาวได้ดาวได้ดีดาว หนุ่มเอ้ยสาวเยเรามาลำวงกัน เรามาลำวงกัน ลำวงลำวงดาวดาว ดาวในดาวในเดดีดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน เรามาลำวงกัน ลำวงลำวงดาวดาว ดาวในดาวในเดดีดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน เรามาลำวงกัน ลำวงลำวงดาวดาว ดาวในดาวในเดดีดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน เรามาลำวงกัน ลำวงลำวงดาวดาวดาวดีดาวดีดีดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน เรามาลำวงกัน ลำวงลำวงดาวดาว
จะรำอะไรไม่รำอ่ะ
ดาวดีดาวดีดีดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน เรามาลำวงกัน
เฮ้ย
พอได้จังหวะครับหลับหูหลับตาฟ้าไปเลยครับ
เฮ้ย อะไรวะ